กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ช่อง IP1250 กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเซตไวกิ้งนะครับผมนะฮะก็ คนไม่ค่อยนิยมมันเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมก็พอไปเล่นบ้างแล้วล่ะ แม่งกึ่มจัดเลยแต่ว่าเราก็จะมารีวิวให้ดูนะ ไม่รู้ว่าจะผ่าน S หรือเปล่านะครับมาดู status นี่นะครับผมที่ผมใส่ของอยู่นะก็จะเป็นลิงประมาณนี้เลยนะครับใส่ลิง normal แล้วก็ DE เนี่ยจะเป็น ไวกิ้งครับผมไอ้ส่วนหลังเนี่ยผมหาซื้อไม่ได้จริงๆเพื่อนๆต้องไปหายืมเข้ามาเอ้ยไม่ใช่ส่วนหลังเครื่องประดับนะครับผมหายืมไม่ได้เอ้ยผมหาซื้อไม่ได้จริงๆผมก็เลยต้องหายืมเข้ามานะครับผมต้องขอบคุณคุณเชอริวด้วยนะครับผมแล้วก็ ส่วนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นของวันหมดเลยนะครับที่ซื้อมามีแต่ไอตัวเนี้ยแหละนะครับ <laughs> เป็นประดับเนี่ยแหละหายากมาก โคงซื้อแบบ โคตรเยอะแต่ไม่มีใครขายเลยนะครับผม ก็ สัตว์เลี้ยงก็เหมือนเดิมฉายาก็ไม่ได้ใส่เป็นฉายามานาแทนนะครับ อาจจะต้องเป็นฉายานี่หรือเปล่าดูทรงแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นฉายาอีแรงแล้วกัน แม่งไม่รู้จะไหวหรือเปล่าไงเพราะว่า crit rate เนี่ยได้แค่ 58.1 นะผมแล้วก็ crit damage 119นะครับผม แล้วก็ฮิต 2,000 นะผมอันนี้คือฮิต 2,000 เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปรีวิวนะผมว่าเซตวิกิ้งจะลงดันแดงไหวหรือไม่ไปดูนะผม มา stage แรกก็ เตะๆมันไปก่อนครับ เอาเรียบร้อย กูโดนมันเตะก่อนเลยดิดูทรงละ โอ้น่าจะยากเลยตรงเนี้ย น่าจะยาก มาตรงนี้ต้องกะระยะให้แม่นครับตรงนี้ต้องกะระยะให้แม่นโอเคได้อยู่ แต่โดนจ้วงนะแต่โดนจ้วงอยู่ดีครับ โอเคได้อยู่ครับ ได้อยู่ตอนนี้ แต่ตรงนี้แหละน่าจะยากครับตรงนี้น่าจะยาก ฮึบ ได้แค่ตัวสองตัวสภาพ ฮึบโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ โอ้โอเคสวยครับผม ไม่แย่ไม่แย่ ยังรอดอยู่ <laughs> ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ครับยังรอดอยู่มาตรงนี้เดี๋ยวเก็บมานาหน่อยนะครับ โป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะรู้เลยว่า crit damage ไม่พอเนี่ยต้องเตะมันซ้ำหลายหลายทีแน่นอน มาตรงนี้แหละลำบากแน่ ฮึบ อีเฮ้ยได้อยู่ อีกทีนึงโอเคได้อยู่ โอ้ย มา เก็บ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 ครับ ตรงนี้แหละ จะทำไงวะเนี่ย ฮึบเพื่อโอ้ไม่โดนหาอะไรเลย นี่แน่โอ้โหไม่โดนอีก มันกดไอ้นี่พอดี นี่ไง อัดหน้าแม่งเลย อัดหน้าแม่ง ต้องกดมานาหน่อยวะถ้าไม่กดเนี่ยคือมานาไม่พอครับมานา 7,000 น้อยมากไวกิ้งครับผม ถ้าใส่ครบเซตเนี่ยกูบอกเลยเหนื่อยมากครับ <laughs> มานา 7,000 สภาพ ฮึ นี่แน่ โหไม่โดนด้วย เนี่ยคือเล่นยากตรงมานาครับผมกล้าพูดเลยไวกิ้งเนี่ยไม่ได้เล่นยากตรงอะไรนะเซตมันว่ากึ่มแล้วนะแต่ว่ามันเล่นยากตรงมานาครับ มันเล่นยากตรงมานาเราต้องปั๊มมานาเห็นปะมานาแค่ 7,000 เพื่อนๆโคตรน้อย น้อยโคตรๆอ่ะ 7,500 โอ้โห นี่ขนาดใส่ลิงเลยนะเพื่อนๆมานาคือโคตรน้อยอ่ะ เนี่ยตรงนี้ผมบอกเลยผมเล่นยากแน่ แม่งเอ้ยจะจบเอสไหมเนี่ยโอ้โห โดนกระทืบเละไปตรงงูเลยกูถามจริงเถอะ กระทืบเละเลยแม่งหมุนกูไปตรงข้างนอกเลยว่ะ มาดิมาดิ โอ้โหดูดิยากมากคนดู เอาเท่าที่ไหวมาดิ ผมว่าผมน่าจะจบเอสได้อยู่แล้วมั้งนะ มั้งนะ2 นาทีได้อยู่ครับ2 นาทีได้อยู่ มา จะไหวปะกดเกิดตัวเด็กสักตัวหนึ่ง กดเกิดตัวเด็กสักตัวหนึ่งแล้วกันฮึบนี่ โอ้ยมันพ่นยุงแล้วพ่นยุงใส่เลยว่ะเฮ้ย ก็เกินไปหนุ่ม รู้จักไวเอ้ยมันมึนด้วยว่ะผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า E ของไวกิ้งมันมึนด้วย เลือดได้อยู่เลือดได้อยู่เพราะเลือดมันเยอะไง ไวกิ้งเลือดมันเยอะอยู่ครับ มันได้เยอะ เยอะเยอะพอสมควรแล้วกันไม่ถือว่าเยอะมากเพราะของเดี๋ยวนี้แม่งเกินไวกิ้งนะครับ เราต้องพยายามจบให้มันไวครับเดี๋ยวไม่ได้เอสอุ้ย เล่นลำบากอยู่ อุ้ยสวยจัดจังหวะเมื่อกี้นี้ สวยมาก เชี่ยโคตรเฟี้ยว นี่ยังไงล่ะ นี่ อ้โหไม่เอสครับ <laughs> ไม่เอสฮะ เชี่ยผมทำเต็มที่แล้วเพื่อนๆมันไม่เอสอ่ะ คือมันช้ามากอ่ะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับ เซตไวกิ้งนะผมมาลงดันแดงก็ <laughs> ผมว่านะ เอามันไปทับโคนเหมือนเดิมมาดีแล้วครับผมอย่าเอามันมาใส่ฟาร์มเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันลำบากมากผมมองว่า ถ้าใช้อย่างเงี้ยใช้เซตไวกิ้งอ่ะใช้ซูโม่แบบ E ซูโม่ยังจะดีกว่าครับ ส่วนตัวนะผมมองว่า E ซูโม่น่าจะดีกว่า ถ้าใช้เซตไวกิ้งอ่ะ หรือว่าจะใส่ เอาแค่ออร่าก็พอผมมองว่าเอาออร่าก็พอครับเนี่ยแหวนกับประดับเนี่ยใส่แล้วเท่ครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รีวิวเซตไวกิ้งครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ